ชนิดเดียวเอามากินหาย หายไม่หายขึ้นอยู่กินไม่กินนี่ประโยชน์ของธรรมะอยู่ที่เอามาปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ ประโยชน์ของท่านที่จะได้รับจากผมในวันนี้คือตั้งใจฟังให้เข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติ เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้เมื่อไหร่ นั่นคือประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากผมในวันนี้ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องอารัมภบทที่จะเข้าเรื่องพูดในวันนี้ครับ นี่ยังไม่เข้าเรื่องนะนี่แค่หัวเรื่องเฉยๆนะครับ นี่จะเข้าเรื่องแล้วนะครับ ท่านรู้ไหมหมอพงศักดิ์แกนึกยังไงครับ เรียนจบแพทย์ผมจบแพทย์มช แล้วไปเรียนต่อสาขาเฉพาะทางทางหูคอจมูกนะกลับไปเลยไปดูงานศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวยเสริมความงามจากประเทศญี่ปุ่นและอเมริกา กลับมาเมืองไทยผมผ่าตัดวันละแสน แล้ววันดีคืนดีก็เลิกผ่าตัดวันละแสน มาบรรยายธรรมะชั่วโมงละสามร้อยครับ ไหนบอกว่าไอ้เพี้ยนแน่นอนเลย เออทำงานวันละแสนนี่อยู่แล้วเลิกทำงานวันละแสนมาบรรยายธรรมะชั่วโมงสามร้อย สามร้อยคือคนก็เห็นคุณค่าแค่สามร้อยก็ตั้งราคาสามร้อยเนี่ยแต่พอพงศักดิ์แล้วธรรมะกับเงินคนละเรื่องเลยนะครับธรรมะเหมือนเหวธรรมะเหมือนฟ้าเงินเหมือนเหว คนมีเงินแล้วไม่รู้ธรรมะไม่ปฏิบัติธรรมะเหมือนคนตกเหวตายทั้งเป็นครับ เนี่ยจริงๆแล้วคนทั้งโลกเนี่ยส่วนใหญ่ตกเหวอยู่นะครับ รวยแต่หาความสุขไม่ได้ครับ วันนี้ผมจะพูดถึงว่ารวยก็มีความสุข ไม่รวยก็มีความสุข ใหญ่ก็มีความสุข ไม่ใหญ่ก็มีความสุข มีความสุขได้ยังไงครับ เพราะชีวิตผมผมเปลี่ยนไปแล้วครับ แต่เดิมเนี่ยที่ผมเป็นทุกข์เพราะอะไรครับ ตอนนั้นผมเป็นผอ.โรงพยาบาลครับยศพันเอกครับ ร้านอาหารขายดินสองล้านกว่าบาท คลินิกก็สองคลินิก โพลีคลินิกก็คลินิกศัลยกรรม ผ่าตัดวันละแสนที่ภูเก็ต ทำธุรกิจที่ดินก็ดีครับ กำไรห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่ายังมี ผมซื้อที่ภาคใต้ไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปลงครับ ไม่ติดธนาคารสักแปลงหนึ่ง ห่างธนาคารทุกแปลงครับ ผมไม่เป็นหนี้ธนาคารเลยแม้แต่บาทเดียวครับ หลายท่านคงนึกในใจว่าโอ้คุณหมอทำงานนอกโรงพยาบาลเยอะเหลือเกินนี่แล้วในโรงพยาบาลทำบ้างหรือเปล่า รับราชการช่วงนั้นห้าปีได้ขั้นเก้าขั้นครับ ผมห้าปีเก้าขั้น สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สูงสุดของการรับราชการทหาร เพราะทหารเขาไม่สองขั้นสามปีซ้อน ไม่งั้นผมห้าปีสิบขั้นอยู่แล้วครับ ท่านว่าคนอย่างเงี้ยมันน่าจะมีความสุขไหม เป็นผอ.โรงพยาบาลยศพันเอก ร้านอาหารขายถึงสองล้านกว่า คลินิกสองคลินิก ผ่าตัดวันละแสน ธุรกิจที่ดินก็ดี ห้าปีเก้าขั้น คนอย่างเงี้ยมันน่าจะมีความสุขไหมครับ มันน่าจะมี แต่ไม่มีใครรู้ชีวิตผมเครียด ท่านมองหน้าผมทราบไหมครับ ผมเคยเครียดมาก่อน ชัดเจนขนาดนี้ไม่ทราบก็แย่แล้ว โอ้โห เครียดเพราะอะไร ผมไปหลงหัวโขน เขาอุปโลกให้เป็นผอ.โรงพยาบาลหน่อย นึกว่าเราเป็นผอ.ตล ลอดกาลเลยครับเซ็นหนังสือผอเซ็นไปนั่งตรวจคนไข้ผอตรวจเดินรอบโรงพยาบาลผอเดินขับรถผอขับกินข้าวผอกินกลับไปนอนที่บ้านก็เมียยังผอนอนอยู่เลยครับรู้ว่าตัวเองเป็นผอตลอดไปเจอพระรูปหนึ่งเปลี่ยนชีวิตผมเลยโอ้ยโยมหมอ ยึดติดกันไหนหัวโขนในเรื่องสมมุติเป็นผอนะเป็นตอนเซ็นหนังสือในห้องทำงานเดียวๆอีตอนสายๆไปนั่งตรวจคนไข้นะใช่ผอที่ไหนตอนที่ผมนั่งตรวจคนไข้ตอนนั้นผมเป็นอะไรล่ะครับ เป็นหมอแหละครับสายๆเดินไปหน้าโรงพยาบาลซุ่มซ่ามถูกรถชนขาก็ไม่ดีเป็นอะไรครับ เป็นคนไข้แหมดีมากวันก่อนมหาจุฬาเชิญให้ไปบรรยายให้เณรฟังผมก็ถามคำถามเนี่ยเณรหมอเดินไปหน้าโรงพยาบาลซุ่มซ่ามถูกรถชนขาก็ไม่ดีเป็นอะไรเป็นศพครับ สองร้อยรูปตอบเหมือนกันเลยเลยครับไปสอนหนังสือผมเป็นอะไรครับ ครูบังเอิญครูผมเดินมาพอดีผมเป็นอะไรครับ ลูกศิษย์กลับไปบ้านไปเจอภรรยาเป็น เป็นผัวเลยนะเป็นผัวเลยนะ อย่างดีไปเจอภรรยาเป็นผัวผมบรรยายพยาบาลฟังเขาไม่ตอบงี้นะผมบอกผมไปเจอภรรยาผมเป็นอะไรเป็นลูก เฮ้ยผมไปเจอภรรยาแล้วผมเป็นลูกได้ไงเขายืนขึ้นมาทำหน้าตาเฉยบอกใครก็ตามกินนมฉันฉันถือเป็นลูกมันครับระวังเด้อผู้ชายกินนมเขาหาแล้วเป็นลูกเลยนะเออ ไปเจอลูกผมเป็นพ่อไปเจอพ่อผมเป็นลูกไปเจอปู่ย่าตายายเอากลายเป็นหลานเจอหลานผมเป็นปู่เป็นตาแล้วถามจริงๆตกลงผมเป็นอะไรแน่ครับ ฮะเป็นคนเหรอครับ ขอบคุณที่ยังเห็นเป็นคนอยู่ครับโอ้ที่สุดก็ที่สุดมนุษย์เราไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเราเป็นโดยสมมุติที่ทำหน้าที่อยู่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วมนุษย์ชอบไปหลงยึดติดหัวโขนว่ากูเป็นไอ้นั่นกูเป็นไอ้นี่ดังคำกลอนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนไว้ดีมากว่าทำอย่างไรจึงจะให้ใครๆรู้ว่าตัวกูไม่มีที่ไหนไหนที่เป็นกูมิใช่กายและใจที่เป็นกูขึ้นมาได้คนว่าเอาก็ดินน้ำไฟลมที่ในโลกอุปโลกขึ้นมาเป็นกูเข้าดินน้ำก็ยังหลงว่าเป็นเราช่างมัวเมาจริงหนอยี่ห้อคน ครับ ผมรับราชการครั้งแรกอยู่จังหวัดสกลนครครับเขาให้ตำแหน่งผมยาวเหยียดตำแหน่งผมนะสามเดือนยังจำตำแหน่งตัวเองไม่ได้นะครับ ขนาดชื่อย่อนี่นะใครไม่จำได้ถ้าลองฟังดูสิครับไปถึงบอกคุณหมอคุณหมอคุณหมอเป็นผบมวร้อยสสชลสามพันหนึ่งลลกพอจทบอดสยหนึ่งสนทกทผบมวรักษาพยาบาลกองสลปจรสองทปสองสน หลายคนบอกคุณหมอขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งกลัวรอบสองไม่เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งของผมเต็มๆเป็นผู้บังคับหมวดเสนารักษ์กองร้อยสนับสนุนการช่วยรบกองพันทราบที่หนึ่งกรมที่สามรักษาราชการผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารบกอุดรส่วนแยกที่หนึ่งสกลนครทำการแทนผู้บังคับหมวดรักษาพยาบาล กองเสนารักษ์กองบัญชาการช่วยรบที่สองกองทัพภาคที่สองส่วนหน้าครับ ไอ้ที่ตำแหน่งยาวๆไม่ใช่เพราะบังเอิญตอนนั้นมีหมออยู่คนเดียวครับ เขาให้มันทุกตำแหน่งเลยครับคนที่สวมหัวโขนหลายๆใบแล้วตัวเองไม่รู้สวมอะไรอยู่สวมไปสวมมาหัวเป็นแบบนี้เลยครับอันนี้ที่ไปที่มาของผมผมนะตอนนี้หมอพงศักดิ์อายุหกสิบสามปีครับ หลายคนเริ่มนินทาเลยครับ เขาบอกหกสิบสามปีให้กลัวหน้ากับอายุไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ <laughs> เขาเรียกว่าคนหน้ามันไม่รักดีหน้ามันล่วงหน้าไปก่อนอายุตามที่หลัง หกสิบสี่ปีก่อนหน้านี้ไม่มีหมอพงศักดิ์ในโลกนี้มีก้อนเนื้อเล็กๆในท้องแม่ก่อนเล็กมากพระพุทธเจ้าบอกมีขนาดเท่ากับหนึ่งกะละละท่านทราบไหมหนึ่งกะละโตขนาดไหนถามนักศึกษาแพทย์ยังตอบผมไม่ได้เลยแต่พระเจ้านี่สุดยอดนะพูดเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีว่าหนึ่งกะละละที่ว่ามีขนาดเท่าเอาขนจามรีขนจามรีมันขนนกแต่ละเอียดกว่าขนนกเอามาชุบน้ำมันงาครับแล้วสลัดเจ็ดครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเม็ดที่เกิดจากการสลัดครั้งที่เจ็ดเรียกว่าหนึ่งกะละละครับ เดี๋ยวว่างๆเย็นนี้ก็ไปสลัดกันดูนะครับ บางคนน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเกิดมาลำบากแม่หนูนิดเงินเดือนน้อยตำแหน่งไม่มีพอโท แค่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นี่สุดยอดขนาดไหนแล้วไม่ต้องเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกดีขนาดไหนแล้วท่านทราบไหมกว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยผ่านการแข่งขันมาเท่าไหร่ เชื้ออสุจิพ่อมาครั้งมีกี่ตัว ฮะ ล้านล้านโอ้ของพ่อถ้าล้านล้าน ถ้าล้านล้านตัวนี้ถุงอาทะต้องใช้รถบรรทุกทุกครับต้องใหญ่โตประมาณนั้นแหละโอ้ โอ้ประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยล้านตัวเจอเพื่อนๆคุยหรอกมึงรู้ไหมกูนะแข่งมาแล้วยิ่งกว่านักกีฬาโอลิมปิกห้าร้อยล้านกูที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งไงทุกท่านเคยเป็นสเปิร์มมาแล้วนั่นแหละใช่ไม่ใช่ อยู่ในตัวพ่อไงจำได้ใช่ไหม จำได้เหรอครับว่ามีคนจำได้นะจำได้แต่เป็นสเปิร์มสุดยอดจริงๆนะครับสเปิร์มหัวกลมๆหางยาวๆตอนที่อยู่ในตัวพ่อเหมือนเข้าเส้นสตาร์ทครับ จออย่างเงี้ยพอปิดเท่านั้นเองครับ นกหวีดนะครับนกหวีดนกหวีดฟังนี้นกหวีดนะครับนกหวีดพอปิดเราตัวแรกนำหน้าเพื่อน ข้าวช่องคลอดมดลูกไปบีบมดลูกพอเจอไข่ตัวมาปุ๊บเราตัวแรกหัวจอไข่เป้งผ่านเปลือกไข่ไข่แข็งเลยครับ ไข่แม่ครับไข่แม่ไข่แม่แล้วจากนั้นจึงแบ่งเซลล์สองเซลล์พอครบเก้าเดือนคลอดไปเป็นทารกร้องโอแอโอแอเจอผมตอนนี้ก็ไม่เรียกว่าหมอพงศักดิ์ท่านจะเรียกผมว่าไงดีครับตอนที่เกิดมาใหม่ๆนะครับ ทารกดีมากเรียกทารกผมไปบรรยายทางใต้จะเรียกว่าว่าไงไข่นุ้ยครับ บรรยายขอนแก่นจะเรียกมาว่าไงหำน้อย ดูถูกกันชัดๆเลยครับเรียกผมหำน้อยได้ไงน่าจะเรียกผมว่าหำใหญ่ หรือหำเท่าไหอะไรก็เรียกไปอย่าหำเล็กหำใหญ่หำเท่าไหชมันมีชื่อละชื่อเจ้าทารกพงศักดิ์ทารกคนนี้ห้าปีต่อมาทารกก็ไม่มีนะครับมีแต่อะไรครับ เด็กชายอีกสิบปีต่อมาเด็กชายไม่มีมีแต่นายพงศักดิ์มายืนตรงนี้ท่านบอกนี่คือพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ถามว่าอีกสิบปีข้างหน้ามีพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ไหม ตอบเธอติดปากไม่มี ไม่มีพันเอกควรจะมีอะไรล่ะครับ